โอเคครับก็ขอสวัสดีชาว Roblox Jailbreak แล้วก็แฟนคลับจากช่อง TheBossZaZ TH ทุกคนกันด้วยนะครับ เมื่อสองวันก่อนนะผม Jailbreak ก็ได้มีการอัปเดต Winter นะผมหรืออัปเดตช่วงฤดูหนาวนะครับ แล้วก็ขอกราบขออภัยกันด้วยนะครับ ที่ผมเพิ่งมาอัดคลิปในวันนี้นะครับผม จริงๆแล้วนะครับผมผม เคยอัดคลิปอัปเดตไปแล้วผม แต่ว่าคลิปที่ผมอัดนั้นมันพังครับ ผมเลยต้องมาอัดคลิปใหม่นะครับ โดยที่ผมจะอธิบายเกี่ยวกับการอัปเดตนี้ให้มันสั้นกว่าคลิปก่อนๆนะครับ ที่ผมอัดไปก่อนหน้า แล้วก็คลิปนั้นมันเป็นคลิปที่แบบว่า ผมก็รู้สึกว่าผมอยากจะปล่อยทิ้งไปเลยครับผมเพราะว่าไหนๆมันก็พังไปแล้วนะครับผมผมก็อยากจะอัดใหม่ ให้แบบว่าต้องใช้เวลาให้ได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ โอเค อัปเดตจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้หมดเลยนะผม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย แต่ที่แน่นอนนะครับว่าการอัปเดตในครั้งนี้นะผม ทุกคนอาจจะคิดว่ามันมีแค่ Season ใช่ไหมครับผม ไม่ครับ อัปเดตนี้จัดเต็มจัดใหญ่ เพราะเขาให้รถมาถึงสามคันด้วยกันนะครับผม ซึ่งแน่นอนนะผมมีรถ limited แล้วคันหนึ่งนะครับผม สองนั่นก็คือรถ Season ใหม่ สามนั่นก็คือรถที่มีขายแล้วเป็นรถที่แบบ เดี๋ยวผมจะมาให้ท่านผู้ชมหลังจากที่ผมรีวิว Season นะครับ โอเค โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ลาน Season นะผม ซึ่ง Season นี้ผมเขาใช้ชื่อธีมว่า Winter Rally นะผม ธีมนี้ก็คือธีมที่เกี่ยวกับฤดูหนาวผม ตรงกับฤดูกาลที่เกี่ยวข้องกับโลกนี้เลยนะครับ ของทุกอย่างไม่ว่าจะ skin ลาย drip เฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆ คือล้วนแล้วเป็นเกี่ยวกับ ฤดูหนาวทั้งหมดเลยนะครับ ไม่กระทั่งรถก็ตามนะครับ โอเคเดี๋ยวผมดูแค่เฉพาะแค่รถอย่างเดียวนะผม เพราะว่าของอย่างอื่นผมก็น่าจะ ให้ทุกคนดูไปแล้วใช่ไหมผมเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็หากใครที่ยังไม่ดูคลิปแล้วก็ไปดูได้นะผม ส่วนของรางวัลต่างๆนานานะครับผม โอเค อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่า Season Pass Exclusive นะผมเป็นของที่เราต้องเติมนะครับ แต่ว่าผมไม่เติมนะ Season Pass เนี่ย เพราะว่าผมไม่มีตังค์ <laughs> โอเค ของรางวัลก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ซึ่งไอ้ข้างบนเราได้ฟรีแล้วผม แต่ที่ผมสงสัยก็คือเวลสี่ ซึ่งเราก็ได้ข้อสรุปแล้วใช่ไหมผมว่าไอ้เวลสี่ก็คือเฟอร์นิเจอร์นั่นแหละครับ มันก็คือโคมไฟนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่รถกันเลยผม ซึ่งรถคันนี้มีชื่อว่า Storm Rider นะผม เป็นรถที่แบบว่า ซึ่งผมไม่รู้ชื่อ จริงๆของในชีวิตจริงนะว่ามันชื่อรุ่นอะไรนะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกกันได้นะครับ ซึ่งรถคันนี้ก็มีการตกแต่งภายนอกออกมาก็ รูปทรงก็ถือว่าเฟี้ยวใช้ได้เลยนะผม แล้วก็มี สปอตไลท์ติดอยู่ข้างหน้าตรงข้างๆ headlight นะผมประมาณสี่ตัวนะผมแล้วก็ตรงหลังคาสี่ตัวนะครับ ซึ่งก็ ถ้าเอาไว้ใช้ในสถานการณ์แบบว่ามืดๆคือมันจะสว่างมากเลยนะผมสำหรับรถคันนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันเลยนะผม โอเคโอเคผมรู้สึกว่า มันไม่น่าได้นะครับ เพราะว่า <laughs> คือคือเขาตกแต่งแค่ภายนอกผมแต่ว่าภายในผมก็รู้สึกว่าทำไมเขาเพิ่มรายละเอียดน้อยจังเลยอืม เออผมก็ผิดหวังหน่อยๆว่ะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ประกวดชนะด้วยนะครับผม สำหรับรถคันนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าได้จริงๆผมขอเดียวก็คือเรื่องความเร็วสำหรับรถ Storm Rider นะครับว่ามันจะเร็วแรงหรือเปล่านะครับอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับหลังจากที่คุณฟาร์มเร็ว เร็วถึงเร็วสิบนะ เราก็ต้องใช้เวลานานหน่อยนะผมแล้วก็ Season นี้ผม ก็จะไม่จัดเต็มเหมือนเดือนก่อนผมที่เขาจะให้เวลาถึงแปดสิบวันนะผมแต่ที่ผมไปอัดคลิปตอนที่ อัปเดตอ่ะคือมันเขาให้ประมาณหกสิบหกวันนะครับก็ถือว่าใช้เวลาแค่สองเดือนเท่านั้นผมแล้วก็ Season ก็จะจบไปนะผมซึ่งก็ท่านนับจากนี้นะผมเดือนธันวาผม ก็น่าจะเป็นช่วงเดือนกุมภานะผมที่ Season จะจบนะครับผมเป็น Season ที่สี่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูรถคันต่อไปเลยผมรถคันต่อไป ก็คือรถที่ ผมจะบอกว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างเกรียนใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งก็ มันจอดอยู่ที่สนามบินทั้งสองที่นะผมไม่ว่าจะ Bounty Bay แล้วก็ Carter City นะครับหาได้สองที่เลยนะผม หรือถ้าใครซื้อรถคันนี้แล้วนะผมซึ่งรถคันนี้ก็ราคา แปดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ สามารถ spawn รถคันนี้แบบฟรีได้ผมโดยที่คุณไม่ต้องใช้กระดาษนะแต่ว่านี่รอ cooldown ก่อนนะ โอเคนั้นเราก็ไม่ต้องรอก็ได้ผมเราขับตรงนี้เลยแล้วกัน ซึ่งสำหรับรถคันนี้ผมก็เป็นรถที่ชื่อว่า Tanker ผมเป็นรถบรรทุกน้ำมันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอวัดความเร็วเร็วไฟก่อนนะครับว่ามันเร็วแค่ไหน ความเร็วของมันผมคิดว่าสูงสุดก็น่าจะประมาณ อุ๊ย โอเค อันนี้ผมไม่ได้ขับทางตรงนะผมมันก็เจอแบบทางเลี้ยวมันก็ มันก็ไปไม่ได้สุดนะผมจากเท่าที่ผมวัดได้ก็ผมคิดว่าน่าจะเกินสองร้อยอยู่นะไม่ก็อาจจะไม่ถึงสองร้อยก็ได้นะครับสำหรับความเร็วของรถที่ชื่อว่า Tanker นะ โอเค จุดที่พิเศษสำหรับรถคันนี้นะครับ ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร เดี๋ยวผมไปเอาอาวุธให้ท่านผู้ชมก่อนนะ มา เลือกอาวุธมานะผมแล้วจากนั้นเราก็ ทำการทำ damage กับรถนะครับ พอเราทำ damage กับรถเอ่อเรือมันก็จะลดใช่ไหมครับอ่าประมาณนี้ครับผม เอ่อในกรณีของรถปกติก็คือถ้า เรายิงใส่รถใช่ไหมมันก็จะมีหลอดสีเขียวใช่ไหมล่ะนี่ พอเรายิงไปแบบเรื่อยๆจน จนเลือดหมดหลอดแล้วผมยางก็จะแตกนะครับผมตัวสลับรถ Tanker ผม พิเศษของมันก็คือ ถ้าเรายิง ตูมมันก็จะระเบิดนะครับและยางก็จะแตกด้วยนะจากนั้นก็รถก็จะคว่ำด้วยแล้วก็เกิด ประกายเพลิงนะครับผมสำหรับตัวรถคันนี้นะครับ พอหลังจากผ่านไปสักประมาณสิบวินะครับผม รถก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ทิ้งรอยไฟไปด้วยนะ โอเคสำหรับคนที่โดนระเบิดแรงระเบิดนี้คือผมบอกเลยนะว่าใครที่อยู่ในรถเนี่ย ตูม ก็สวยดีครับ ก็ถือว่าแรงใช้ได้ครับผมเสียไปหายไปครึ่งหนึ่งครับผมสำหรับหลอดเลือดนะครับ โอ้ my god เดี๋ยวผมต้องรอสปอนใหม่นะ โอเค คือผมจะบอกว่า หากใครที่อยู่บริเวณแบบว่าใกล้ๆของรถ Tanker อ่ะ คุณก็จะโดนแรงระเบิดด้วยนะผม ถึงแม้ว่าจะโดนแรงระเบิดผม ตัวคุณก็จะกระเด็นด้วยนะ อ่า อย่างเช่น ถ้าเกิดผมอยู่ห่างไปสักประมาณ ตรงถึงสี่แยกตรงเนี้ย เนี่ยแล้วเราก็ยิงรถคันนี้ฮะ ดูซิว่าแรงระเบิดเนี่ย มันจะถึงไหม นี่ขนาดนี้ก็ยังถึงนะผม มันทำให้คุณล้มได้ผม แต่ก็ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ใกล้ๆผมแรงระเบิดที่คุณโดนผมอาจจะทำความเสียหายได้เยอะนะครับผม ก็แล้วแต่รัศมีนะ คือรัศมีระเบิดคือน่าจะถึงประมาณตรงนี้นะผม โอ้โห ก็ถือว่าไกลเหมือนกันนะนี่ โอเค เดี๋ยวผมเสกอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค นอกจากที่คุณจะยิงได้ใช่ไหมผม คุณยังจุดชนวนได้นะครับ โอเค ข้อควรระวังสำหรับคุณระวังที่สุดเลยผมก็คือถ้าเกิดคุณขับรถคันนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่า มันมี ใครก็ตามที่มายิงรถคันนี้ในขณะที่คุณขับรถอยู่อ่ะ เออ ในขณะที่ขับรถอยู่ไม่รู้อีเหน่ว่าเออมีศัตรูกำลังยิงอยู่ใช่ไหม พอยิงเลือดจนหมดปุ๊บรถก็จะระเบิดเลยทันทีนะครับผม มันเหมือนกับว่า ทำความเสียหายนะผม ซึ่งผมไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะทำแบบว่าพอ รถทุกคันอ่ะ เวลายิงจนเลือดหมดเนี่ยมันจะระเบิดเหมือนรถคันนี้หรือเปล่า แต่ก็อาจจะไม่นะ ผมก็คิดว่าถ้าเอาเขาถ้าเขาเพิ่มมาจริงๆอ่ะ ผมว่ามันต้องมีคนกด dislike เกมนี้แน่ๆครับผม บอกเลยว่าเกม Jailbreak มันเริ่มไม่น่าเล่นนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเพิ่มฟีเจอร์นี้มาจริงๆอ่ะ โอเค ผมคิดว่าแค่รถคันนี้ก็น่าจะเกรียนพอแล้วนะครับผม โอเค การจุดชนวนก็ให้คุณกดตัว G นะครับ มันก็จะมีเวลาให้คุณประมาณสามไม่ก็สี่วินะผมให้คุณออกจากที่ให้ไวนะครับผม จากนั้นรถก็จะระเบิดนะครับ อันเนี้ยผมแนะนำเลยว่าเอาไปแกล้งคนได้นะครับผม สำหรับรถ Tanker นะ แล้วแบบว่าเราเจอแบบศัตรูหรือโจรเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะระเบิดได้ผม ขนาด ในขณะที่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเดียวกันหรือฝ่ายตรงข้ามนะผมคุณก็สามารถทำร้ายได้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเกรียนใช้ได้ของสำหรับรถ Tanker นะผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูรถคันต่อไปครับผม ซึ่ง ทุกคนอาจจะสงสัยนะผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะผมสำหรับไอ้ตรง iceberg นะผมตรงรางน้ำแข็ง ตรงกลางแม่น้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายภายในคลิปนี้ให้นะผม ซึ่ง ตรงนี้มันเขียนว่า Operation Break the Ice นั่นก็คือปฏิบัติการทำลายน้ำแข็ง แล้วแน่นอนนะผมถ้าคุณทำลายน้ำแข็งแล้วผม มันก็จะกลายไปเป็นรถ Limited คันใหม่ผม ซึ่งรถ Limited คันใหม่มีชื่อว่า Iceborne นะครับผม ราคาของรถคันนี้ก็คือประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะผม ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าเขาขายกี่วันนะผม แต่ว่าคุณต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจทั่วโลกทั่วประเทศ เขาจะทำการระดมเงิน ที่อยู่ ตรงนี้นะครับผมให้มันลดไปให้เหลือถึงศูนย์นะครับ โดยเขาให้ งบถึง สองหมื่น ล้าน ซึ่งมันเป็นงบที่มหาศาล แล้วก็ถ้าเทียบกับตอนที่เราทำตอนช่วง live event ของผม ซึ่งอันนี้มันประมาณสิบเท่าเลยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนผม เพราะว่า ต่างจากที่โลกที่เราทำตอน live event ของผม ซึ่งที่ปล้นนั้นมันน้อยผม ต่าง ต่างจากที่นี่ก็คือที่ปล้นมันเยอะ และแถมคือเรา ปล้นแบบว่าทุกที่ก็คือแต่ที่คือมันได้เยอะแล้วใช่ไหมผม ทุกคนก็ร่วมมือร่วมใจร่วมแรงใจในการปล้นนะผม ซึ่ง ก็ต้องแล้วแต่คนนะผม ซึ่งในขณะในตอนนี้ผม ก็เงินก็ลดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านแล้วนะผม ซึ่งก็ก็ต้องใช้เวลาอีกหลายวันนะผม จนกว่าน้ำแข็งก็จะแตกออกมานะผม แต่อาจจะต้องใช้เวลาถึงสัปดาห์หนึ่งแล้วกันนะผม ให้ผมเดานะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปอัปเดตส่วนถัดไปกันเลยนะผม อัปเดตส่วนถัดไป ถ้างั้นผมขอนำเสนอสี Radiant ใหม่นะครับผม ซึ่งผมก็เคยเปิดเผยให้ในคลิปที่แล้วใช่ไหมครับผม ซึ่งผมได้กดนิวเคลียร์ไปที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมก็จะเอาคลิปที่พังอ่ะมาใส่ด้วยนะ มันก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่อายังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวผมก็จะมาแปะไว้นะครับ สำหรับที่ผมนั้นได้รีวิวสี Radiant นั้นไปนะผม ซึ่งผมก็ได้สี Radiant นั้นมาแล้วนะครับผมซึ่งก็ให้คุณไปที่หมวด Body Color นะ หลังจากนั้นคุณก็ไปหาสีที่ชื่อว่า Radiant Polar Blue นะผมหรือสีขั้วโลกเหนือสีฟ้านะครับ สีน้ำเงินได้ผมสีมันก็เป็นสีน้ำเงินนะ แต่ blue มันก็แปลได้หลายความหมาย ไม่ไม่ใช่แค่หลายความหมาย มันแปลได้สองความหมายก็คือสีฟ้ากับสีน้ำเงินนั่นแหละครับ มา สำหรับสีนี้ครับผมก็เข้ากับฤดูกาลมากเลยนะครับ ก็คือพอ มีแบบธีมนี้ขึ้นมาเนี่ยผมสี Radiant ใหม่ก็ต้องมาอย่างแน่นอนนะครับผมซึ่งเราก็ต้องรออีกหกเดือนนะผมจนกว่ามันจะมีสี Radiant ใหม่นะผมมีเรื่อยๆครับผมสี Radiant อะ ไม่ต้องห่วงว่าเออมันจะไม่มีแล้วนะครับผม ส่วนถ้าเกิดว่าเออพอมันหมดเขตแล้วผมสีนั้นก็จะกลายเป็นสี limited เลยนะครับ โอเคนะงั้นเดี๋ยวเราไปอัปเดตส่วนอื่นๆเลยแล้วกันนะผมเดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดก่อนว่าผมลืมอะไรบางอย่างบ้างไหม โอเคผมคิดว่าน่าจะไม่แล้วนะครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวเรา อธิบายส่วนอื่นๆที่สำคัญแล้วกันนะผมเพราะว่าส่วนอื่นๆที่แบบว่า แทบจะไม่สำคัญที่ผมไม่ต้องเอามาพูดนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องการ fix bug อะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดนะครับผมนั่นก็คือ เขานั้นก็ได้เพิ่มสิ่งนี้มานะผมนั่นก็คือคำสั่งนะครับผมซึ่งมันเป็นคำสั่งที่เคยมีมาก่อนนะผมเมื่อปีที่แล้วนะครับ นั่นคือคำสั่งที่คุณสามารถกำหนดเวลาได้นะผมให้คุณเขียนคำว่า time นะ จากนั้นคุณก็กะเวลานะผมตั้งแต่ ตีหนึ่งจนถึงเที่ยงคืนนะครับ นั้นผมจะ ปรับกลับไปเป็นเวลาตีหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เวลามันก็จะกลับไปตอนตีหนึ่งนะครับผม เออแล้วถามว่าไอ้เมื่อก่อนที่มันเคยมีอ่ะมันเคยมีปัญหานะผมสำหรับคำสั่งนี้นะผมซึ่งไอ้คำสั่ง time นะผม มันมีปัญหาเรื่องการใช้บั๊กในการปั๊มเงินนะผมซึ่ง Hello It วี จี เคยทำนะผมแล้วก็พอทำเสร็จแล้วก็คนที่ทำบั๊กนั้นก็ไม่ได้โดนแบนนะครับผม ก็คือมันจะเป็นการที่ เอ่อ return ในสิ่งที่เขาทำบั๊กมาผมก่อนที่เออเขาจะทำอ่ะกลับไปตั้งแต่ก่อนที่เขาจะทำบั๊กนะผมแต่อธิบายยากเหมือนกันนะผมว่ามันเป็นยังไงเพราะว่า มันก็นานแล้วเหมือนกันนะผมสำหรับไอ้บั๊กนั้นนะซึ่งก็พอไปตอนนี้มันก็ไม่มีปัญหาแล้วนะผมคุณก็สามารถปรับได้เรื่อยๆนะผม ปรับตามใจชอบเลยนะผมจะสะดวกเวลาไหนก็เชิญนะครับผม นี่ผมปรับเป็นเก้าโมงนะครับผม เวลาก็จะเริ่มนับตั้งแต่เก้าโมงศูนย์เลยนะครับผม ส่วนอื่นที่ผมอยากจะแสดง ต่อไปนี้คือเรื่องฝนนะครับ เอ่อถ้าเป็นช่วงฤดูฝนในช่วงตอนที่มี winter ผมมันก็จะเป็นหิมะตกนะครับ แต่เราทุกคนลองฟังเสียงดีๆนะครับ ใช่ครับมันมีเสียงเหมือนเสียงลมออกมาด้วยนะผม ซึ่งก็ถือว่าดีเหมือนกันนะผมได้บรรยากาศดีนะ เออโอเคดีใช้ได้เลยนะ โอเค คุณเห็นรถไฟคันนี้ใช่ไหมครับผม เดี๋ยวผมจะลองปรับความเร็วให้เหลือสามสิบดูนะ ซึ่งอ่าอัปเดตส่วนอื่นตรงนี้ผมถ้าเกิดว่าคุณขับรถไปชนรถไฟเมื่อไหร่ แล้วก็มันก็จะเกิดสิ่งนี้นะครับ ไม่ว่าจะชนหรืออยู่นิ่งก็ตามนะผม ยางรถก็จะแตกนะผมถ้าเกิดคุณอ่าไปตัวตัวไปโดนรถไฟเนี่ยเออคุณก็จะตายได้นะครับผม ก็ถือว่าแบบว่าสำหรับคนที่อยากขับแบบว่าชนรถไฟจริงๆก็คือ มันก็จะอ่าไม่ปลอดภัยแล้วนะครับสำหรับยุคนี้นะครับ โอเค ทุกคนจะสงสัยใช่ไหมครับผมว่าไอ้รูปคนตรงไอ้กระดาษเนี่ยมันคืออะไรครับผม ซึ่งมันเป็นการให้เครดิตสำหรับคนที่ประดิษฐ์รถนะครับผม ถามว่าเออมีใครบ้างนะผม เออก็เป็นคนที่ออกแบบรถออกมานะผม ก็ก็ควรให้เครดิตของคนเหล่านี้หน่อยนะ เออซึ่งมีเยอะนะครับผมคนที่เขาประดิษฐ์รถออกมาเนี่ย มาโอเคเดี๋ยวเราไปอัปเดตส่วนต่อไปเลยนะผมก็ยังเป็นส่วนเดตส่วนอื่นนะผมแต่ผมไม่รู้นะว่าผมเล่ามาหมดหรือยังนะครับอ่าถ้างั้นมันก็น่าจะยังเหลือนะผม ก็คือ ถ้าหากว่าเออคุณยิงรถแล้วใช่ไหมผม ไม่ดิอย่ายิงให้แตกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเรายิงรถแบบว่าทำ damage ให้ได้แบบว่าเหลือครึ่ง ครึ่งหรือห้าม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 ให้ให้ยิงแบบว่าจนยางแตกนะผม พอถ้าเลือดมันประมาณนี้ผม ผมจำได้ว่าเลือดอ่ะมันจะรีประมาณนี้ครับผม หลังจากที่คุณยิงไปแล้วผมประมาณสามวินะผมแต่นี้เขาเปลี่ยนจากสามวิมาเป็นแปดวิแล้วนะผมซึ่งก็ถือว่านานใช้ได้เลยนะครับ โอเค ซี โฟร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเสก ซี โฟร์ ก่อน ผมไม่รู้ว่าผมซื้อ ซี โฟร์ มาหรือเปล่านะ โอเค น่าจะมีอยู่ ซี โฟร์ เมื่อก่อนผมจำได้ว่ามันจะไม่สามารถทำ damage กับรถได้ครับผม แต่ว่าในตอนนี้นะครับ สามารถทำ damage กับรถได้แล้วนะครับผมสำหรับ ซี โฟร์ นะครับมันถ้าเรามาติด ซี โฟร์ แล้วเราก็นั่งอุ้มก็ไม่เป็นไรนะครับผม แต่ถ้ามาติดกับพวกฮอแล้วก็เครื่องบินนะผม คุณก็จะถูกเด้งออกนะครับ เดี๋ยวผมเสกรถไฟใหม่นะครับ เอ่อเสก หนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวผมจะลองทำอะไรให้ดูนะท่านผู้ชม ผมจะเอารถ Tanker มา แล้วจากนั้นเราก็ปรับรถไฟด้วยความเร็ว ห้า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  แล้วกัน แล้วเราก็เอารถ บรรทุกน้ำมันมาจอดตรงนี้นะครับ อย่าเอาตัวโดนตรงรางนะครับ เอาแบบว่าคุณไม่รู้เลยนะผมว่าถ้าเกิดว่ารถไฟมาแล้วก็มาชนกับรถ Tanker มันก็จะระเบิดเลยทันทีนะผมปฏิกิริยาเหมือนกับรถเลยครับผมทำให้ยางแตกส่วนสำหรับ Tanker เอ่อพอเวลาชนแล้วยางแตกบวกกับระเบิดด้วยนะครับ <laughs> โอเค ทุกคนก็จะสังเกตนะครับว่าจดหมายหายไปนะผมทุกคนอาจจะมาอาจจะมาถามผมนะครับว่าเอ้ยผมเก็บจดหมายแล้วจดหมายจดหมายหายไปไหนอ่ะก็คือจดหมายมันก็จะไม่ได้อยู่ตรง ไอ้ตรง หน้าไอเทมแล้วนะผมซึ่งก็ได้ลบออกไปที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจดหมายจะหายไปนะผมแต่คุณสามารถเช็คจดหมายได้ผมแต่ว่าคุณต้องไปเช็คที่เทรดนะครับว่าคุณเก็บไปแล้วกี่อันนะครับผมเขาแค่แบบว่าซ่อนเพื่อไม่ให้แบบว่าไอเทมมันดูรกเกินไปนะผมก็เลยเอาไอ้จดหมายนั้นออกไปนะผมซึ่งก็วางใจได้นะผมผมรับประกันว่าเขาไม่ได้ลบจดหมายออกไปทั้งหมดเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีจดหมายคุณก็ไม่สามารถตีแมนชั่นได้นะครับ โอเคผมที่ผมเล่าก็น่าจะมีแค่นี้เพราะว่าคลิปมันก็ยาวเกินไปนะผมถ้าเกิดว่าให้ผมอ่านรายละเอียดมันก็จะไม่ไหวแล้วนะผมเพราะว่ารายละเอียดคือมันเยอะมากครับผมผมเล่าไม่หมดหรอกนะถ้างั้นผมเล่ากันแค่นี้นะผมยังไงก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาก่อนไว้เจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะผมคลิปหน้าที่ผมทำอะไรก็สามารถบอกได้นะผม แต่นี้ก็ ไปก่อนแล้วนะผมสวีทเจอกันด้วย บาย
ごめん、天内。俺は今、お前のために怒ってない。誰も憎んじゃいない。今はただただ、この世界が心地いい。